ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พุทธมณฑลชลบุรีนะครับตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเดชพระคุณพระเทพชลธารมุนีเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าวาดวัดวังพระวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายวินัยเลิศประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชลบุรีนายอำนาจเจริญศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี โดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายสักการะธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มีการประกอบพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบกองทุนส่งเสริมพระพุทธศาสนาอำเภอบ้านบึงพระสงฆ์ได้มีการแสดงปกิณกธรรมให้ความสำคัญของวันวิสาขบูชาและร่วมการประกอบพิธีเวียนเทียนในบริเวณพุทธมณฑล โดยพระเดชพระคุณพระเทพชลธารมุนีเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดวังพระวรวิหารได้มีการเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกับนำคณะสงฆ์กล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนวันวิสาขบูชา จากนั้นพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนรอบพระองค์พระพุทธรูปพระพุทธศิลาสามรอบและนำดอกไม้ธูปเทียนวางบูชาไว้ตามจุดที่กำหนดและผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสดุดีจอมราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมี